ทัศนคติที่ดีนะคะ คนที่เก่งนะคะ ย่อมวิ่งเร็วกว่าเรา และเราก็ต้องช้ากว่าเขาอยู่เพียง1ก้าวแต่วันนี้นะคะ ลูกค้าถ้าเราหมั่นทำบ่อยๆ แซงไปเลยค่ะ กับคันนี้ HONDA Jazz นะคะ ลูกค้า คันนี้นะ HONDA Jazz 1.5 เป็นตัว V ปี 2009 แรร์ไอเทม สปอร์ตเอาใจวัยรุ่นหายากเลยแล้วนะคะ ตอนนี้เพราะว่าเป็นที่นิยมแล้วแต่ว่ายกเลิกผลิตไปแล้ว คันนี้ได้แม็กรอบคันมานะคะ แล้วก็รอบคันสวยแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะมีสปอยเลอร์ให้นะคะ เซ็นเซอร์อีก 2 จุดนะคะ โคมไฟท้ายสวยๆ ใสๆแบบนี้ บางคนก็ไปแต่งกันแบบให้ดูแบบเท่ๆ แต่คันนี้จัดทรงมาให้แล้วนะ ก็อย่างที่บอกได้แม็กแบบนี้นะคะ สีดำแดงทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ แล้วก็สีดำเงาแบบนี้นะคะ ลูกค้าเอาใจวัยรุ่นสายเท่เลยทีเดียวนะคะ กับรถ แรร์ไอเทม กับคันนี้ราคาเพียง 319,000 บาทเท่านั้นเอง 319,000 บาทผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 6,500 บาทนะคะ ลูกค้า และมีผ่อน โปรโมชั่นค่างวดหารครึ่งนะคะ นาน 6 เดือนนะคะ เพียงเดือนละ 3,250 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้ากับคันนี้เลยจัดไป HONDA Jazz แรร์ไอเทม ค่ะ